แปด ข้อที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับแมลงวัน ข้อที่ หนึ่ง แมลงวันตาดีกว่าคนถึง สี่ เท่า แมลงวันส่วนใหญ่มีตาไวกว่ามนุษย์ถึง สี่ เท่า และแมลงวันจะมีเซลล์รับแสง สอง ชนิด โดยชนิดหนึ่งอยู่ในบริเวณดวงตา เรียกว่าเซลล์รับแสงไมโครวิลล่า ซึ่งมีความไวต่อการตอบสนองมาก ทำให้เวลาที่เราพยายามตบแมลงวัน มันจะบินหนีไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนอีกชนิดหนึ่งคือเซลล์รับแสงรูปแท่งและรูปกรวย ซึ่งเป็นเซลล์รับแสงที่พบในดวงตาของมนุษย์ด้วยเช่นกัน ข้อที่ สอง แสงสว่าง แมลงวันมีนิสัยชอบแสงสว่าง จากการที่แมลงวันชอบบินเข้าหาที่ที่มีแสงสว่างเสมอ มนุษย์จึงคิดประดิษฐ์ทำกับดักแมลงวัน โดยรอบกับดักจะบุด้วยสีดำยกเว้นด้านบน ให้แสงสว่างลอดผ่านได้ เมื่อแมลงวันบินเข้ามาตอมเหยื่อล่อทางด้านล่าง แล้วก็มักจะบินขึ้นหาแสงสว่างทำให้มันติดอยู่ในส่วนที่เป็นกับดัก ข้อที่ สาม พาหะแห่งโรคร้าย แมลงวันเป็นพาหะนำโรคต่างๆ เช่น โรคไทฟอยด์ อุจจาระร่วง วัณโรค พยาธิปากขอ แมลงวันจะสำรอกน้ำลาย และน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารออกมา และแพร่เชื้อโรคจากเสมหะ อุจจาระ เศษขยะมูลฝอย และมักจะถ่ายมูลลงในอาหารคน เพราะหลังจากที่มันอิ่มแล้ว มันมักจะถูหรือเสียดสีขาคู่หน้าของมัน ทำให้เชื้อโรคและไข่พยาธิที่ติดมาร่วงหล่นลงบนอาหาร เมื่อคนกินอาหารก็จะได้รับเชื้อโรคติดต่อเข้าไปด้วย ข้อที่ สี่ ประโยชน์ของแมลงวัน แมลงวันมีประโยชน์ต่อมนุษย์ เช่น บางพื้นที่พบว่าแมลงวันช่วยผสมเกสรดอกไม้ แพทย์บางแห่งใช้แมลงวันในการรักษาแผลเน่าเปื่อยในคน โดยให้แมลงวันขนาดเล็กกัดกินเนื้อเยื่อที่ตายแล้วทำให้แผลหายเร็วขึ้น การพบตัวอ่อนของแมลงวันในศพสามารถช่วยในการชันสูตรศพประมาณระยะเวลาตาย หรือหาสาเหตุการตายในบางกรณีได้ ข้อที่ ห้า อายุขัยแมลงวันร้อยละ ห้าสิบ ของแมลงวันที่เกิดจะตายในระยะ สามถึงหก วันแรก และมีจำนวนน้อยมากที่มีอายุยืนยาว แปดถึงสิบ วัน แต่จากการศึกษาในห้องปฏิบัติการพบว่าแมลงวันตัวผู้มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ด วัน ตัวเมียมีอายุประมาณ ยี่สิบเก้า วัน ดังนั้นเพื่อความสมบูรณ์ในการควบคุมแมลงวัน จึงถืออายุของมันเป็นประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ ข้อที่ หก ที่อยู่อาศัยและแหล่งเพาะพันธุ์ แมลงวันมักจะเลือกวางไข่ในที่ที่มีอาหารสำหรับตัวหนอน และมีความชื้นที่เหมาะสม เช่น กองขยะมูลสัตว์ เศษอาหาร ส้วมหลุม เป็นต้น ระยะตัวโม่งมักจะอาศัยอยู่ตามพื้นดินที่แห้ง ระยะตัวแก่มักจะอาศัยอยู่ในที่อบอุ่นและใกล้แหล่งอาหาร เช่น บ้านคน คอกสัตว์ หรือวัตถุที่ห้อยแขวนเป็นเส้นต่างๆ แมลงวันสามารถบินได้ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าจะกำจัดแมลงวันควรจัดการบริเวณที่อยู่ของมัน แมลงวันหัวเขียวจะตอมอาหารพวกปลา ผลไม้ ทุเรียน เพื่อแพร่พันธุ์ แมลงวันลายเสือจะแพร่พันธุ์เป็นระยะตัวหนอนตามเนื้อสัตว์ เช่น แหล่งที่ทำเนื้อเค็มเป็นต้น แมลงวันดูดเลือดแพร่พันธุ์ตามคอกสัตว์ ข้อที่ เจ็ด ชีวิตขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แมลงวันจะชอบวางไข่บนสิ่งขับถ่าย ซากสัตว์ อาหารเน่าเปื่อย หรือสิ่งปฏิกูลที่มีความชื้นสูง ใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมง ไข่จะฟักเป็นตัวอ่อน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเป็นสำคัญ ไข่จะฝ่อตายในอุณหภูมิต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียส หรือมีอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบสอง องศาเซลเซียส แมลงวันจะมีระยะตัวอ่อน สาม ระยะ มีการเปลี่ยนในระยะต่างๆ ด้วยการลอกคราบ และอาหารหลักก็คือแบคทีเรีย ยีสต์ เศษสิ่งปฏิกูลที่เป็นของเหลว เมื่อตัวอ่อนระยะ สาม จะเป็นดักแด้ ผิวหนังจะเริ่มแข็ง และเปลี่ยนแปลงรูปร่างคล้ายถังหมักเบียร์ ในเปลือกหุ้มจะมีตัวหนอนระยะที่ สี่ ซึ่งมีขนาดสั้นลง หลังจากนั้นก็จะเจริญพัฒนาเป็นดักแด้ตัวโม่ง สู่การเป็นตัวเต็มวัย ข้อที่ แปด แหล่งอาหาร แมลงวันกินอาหารได้แทบทุกชนิดที่เป็นทั้งของสดและสิ่งบูดเน่า เช่น ซากสัตว์เน่า เศษอาหาร ขนมหวานเป็นต้น เนื่องจากแหล่งอาหารเหล่านี้มีการย่อยสลายเป็นอาหารเหลว และมีสารน้ำต่างๆไหลออกมา ทำให้ง่ายต่อการดูดกิน ส่วนอาหารของแข็ง แมลงวันจะปล่อยน้ำลายย่อยอาหาร แล้วดูดกินเข้าไป จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ครับว่าแมลงวันจะมีอะไรที่น่าทึ่งมากมาย แต่กลับกันภัยร้ายที่มากับเจ้าแมลงวันนั้น ก็มีมากมายเลยครับ ต้องรีบจัดการก่อนจะสายไป พวกเรายินดีให้คำปรึกษา เพราะพวกเราบริษัทสหยูนิคอร์กรุ๊ปจำกัด เชี่ยวชาญด้านแมลงโดยเฉพาะ